โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา
เอ่อตอนนี้นะครับผมก็ครบต้นเอ้ยไม่ใช่ต้นหลุมที่แปดของหน้างานที่เราจะต้องทำแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เดินทางมาถึงหลุมที่แปดแล้วแต่ว่าหลุมที่แปดในที่นี้หมายถึงว่าเราขุดไว้นะครับเดี๋ยวจะเดินกลับไปแล้วทำการเจาะกระสวยนำกระสวยนำแล้วก็จะเอาเข็มกดลงไปนะครับผม ตรงนี้คือของเดิมที่ผมทำไว้คือมันจะเป็นบ่อขยะ เก่าแล้วก็บ่อหินใหญ่นะครับที่เราฝังกันไว้นะครับเพราะว่าเป็นของลูกค้าลูกค้าบอกว่าถ้าไงก็ให้ฝังไว้นะครับเพราะว่า เคลื่อนย้ายออกไปไม่หมดนะครับผม ก็กิจการลูกค้าก็แน่นเอียดเลยนะครับผมก็นี่ก็คือผลงานที่สร้างไว้ในเฟสที่หนึ่งนะครับผม ทำผิดพลาด ทำดีนะครับผมผิดพลาดเราแก้ไขให้ทางลูกค้าเราบอกเขาไปว่าผิดอะไรนะครับผมเพราะเหมือนอย่างตอนที่คลิปผมสั่งปูนเทให้ลูกค้าผิดพลาดนะครับผมในตรงนู้นก็คือจริงๆสั่งไว้สองสี่ศูนย์สเต็งแต่ว่าเอามาลงให้ลูกค้าคือเป็น หนึ่งแปดศูนย์นะครับผมทั้งเส้น